หลาย ๆ คนคงสงสัยว่า AppSheet เนี่ยสามารถสร้าง Application โดยไม่ต้องเขียนโค้ดจริง ๆ ได้หรือเปล่านะคะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ เราก็จะนำตารางตรงนี้ไปเชื่อมต่อกับ AppSheet เพื่อทำ Application ต่อไปค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาที เราก็ได้ Application ง่าย ๆ ขึ้นมานะคะ ตัวที่เป็น AppSheet เนี่ยก็ generate ตัวที่เป็นแอปง่ายๆ จากข้อมูลที่มีอยู่ให้เราเนี่ยสามารถทำงานง่ายขึ้น แล้วก็สร้าง Application ได้ง่ายขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ APPortunity รายการที่จะสร้างโอกาสทางธุรกิจได้ง่ายๆ จาก AppSheet ด้วยมือคุณค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะเนทพาทุกท่านนะคะ ไปรู้จักกับ AppSheet NoCode Platform กันมาบ้างแล้วนะคะ หลายๆ คนคงสงสัยว่า AppSheet เนี่ยสามารถสร้าง Application โดยไม่ต้องเขียนโค้ดจริง ๆ ได้หรือเปล่านะคะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ และการสร้าง Application นะคะ ให้เป็นแอปในการเก็บข้อมูล รู้ไหมคะว่า AppSheet เนี่ยสามารถเก็บข้อมูลได้หลากหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็น Rich Data ที่เป็นในส่วนของไฟล์แนบนะคะ รูปภาพนะคะ หรือแม้กระทั่งการเก็บ Location นะคะ เจ้า AppSheet เนี่ยก็สามารถทำได้นะคะ โดยไม่ต้องมีการเขียนโค้ดใดๆเลยค่ะ และในคลิปนี้นะคะเนจะพาทุกท่านไปทำ Application โดย AppSheet นะคะ อยากจะกระซิบบอกว่าใช้เวลาเพียงไม่ถึง 5 นาทีนะคะ ทุกๆท่านก็จะมี Application ง่ายๆ ให้ได้ใช้งานแล้วค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าจะง่ายอย่างที่เอ็ดพูดหรือเปล่า ไปชมกันเลยค่ะ โดยวันนี้นะคะเนี่ยจะใช้ Data Source นะคะเป็น Google Sheet ในการเชื่อมต่อกับ AppSheet นะคะ ซึ่งหลาย ๆ คนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีกับตัวที่เป็น Google Sheet ที่เป็นหนึ่งใน Product นะคะที่อยู่บน Google Workspace นะคะ โดยตรงนี้นะคะหากใครใช้ Google Workspace อยู่สามารถใช้ตัว Google Sheet ในการเป็น Data Source นะคะ การเก็บข้อมูลง่าย ๆ นะคะ โดยเริ่มแรกเลยเน็ตได้สร้างตัวที่เป็นตารางนะคะ ที่เอาไว้เก็บข้อมูลของ Application ของเรา ซึ่งตรงเนี้ยเน็ตจะสร้างเป็นตารางนะคะ ที่เก็บข้อมูลเกี่ยวกับ Product ซึ่งก็จะมี Product ID นะคะ Product Name Product Detail แล้วก็ Price นะคะ เมื่อเราได้ตารางใน Google Sheet มาแล้วนะคะ เราก็จะนำตารางตรงนี้ไปเชื่อมต่อกับ AppSheet เพื่อทำ Application ต่อไปค่ะ โดยการเชื่อมต่อกับ AppSheet โดย Google Sheet มี 2 วิธีค่ะ วิธีแรกเลยนะคะ ไปที่ extension นะคะ เมนู extension นะคะ ในส่วนของตัวที่เป็น Google Sheet เนาะหลังจากนั้นเราจะมีเมนูตัวที่เป็น AppSheet ขึ้นมา ซึ่งตรงนี้นะคะ เราสามารถใช้ Create an App ได้เลยบนเมนู AppSheet นะคะ ที่อยู่บน Google Sheet ค่ะ วิธีที่ 2 นะคะ เราเข้าไปในส่วนของ AppSheet หลังจากนั้นเนี่ยเราเข้าไป create new app นะคะ แล้วก็เลือก start with existing data นะคะ เราก็มาตั้งชื่อกันก่อนค่ะ ก่อนที่จะเลือก data source ตั้งชื่อสมมติ อันนี้เนี่ยตั้งชื่อว่า product นะคะ ตั้งชื่อ product เสร็จปุ๊บ เราก็จะมาเลือก category กันนะคะ ซึ่งตัวที่เป็น category ตรงนี้ไม่ได้มีผลกับแอปใดๆนะคะ เพียงแค่เลือกว่าแอปของเราเนี่ยเป็นแอปประเภทไหน สมมุติตรงนี้เป็นเกี่ยวกับ product เนาะ เราก็จะเลือก category อาจจะเป็น inventory management นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะ choose your data choose your data นะคะ จะพาทุกท่านเนี่ยเข้าไปสู่ตัวที่เป็นการเลือก data source ของเราก็คือ Google Sheet ที่เราสร้างเมื่อกี้ หลังจากที่เรามีตัวที่เป็น select data source เราเลือกตัวที่เป็นเมนู Google Sheet ได้เลยค่ะ หลังจากที่เราเลือกเมนู Google Sheet ก็จะพาเรา ไปเชื่อมต่อนะคะกับตัวที่เป็น Google Drive ขึ้นอยู่กับการที่ว่าเราเก็บตัวที่เป็น Google Sheet ไว้ที่ไหน ไม่ว่าจะเก็บไว้ใน My Drive หรือ Share Drive นะคะ เราก็เลือกได้นะคะ เราก็เลือกไปในโฟลเดอร์ที่เก็บตัวที่เป็น Google Sheet ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมีไฟล์ที่เราได้ create ขึ้น เราก็เลือกไฟล์นั้นนะคะ ก็คือเป็นไฟล์ Product ของเรานะคะ กระบวนการ AppSheet นะคะ ก็จะเชื่อมต่อกับ Google Sheet แล้วก็กลายเป็น Application ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาที เราก็ได้ Application ง่าย ๆ ขึ้นมานะคะ หลังจากที่เรานะคะได้เลือกตัวที่เป็น Data Source มาแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่ตัวที่เป็น AppSheet นะคะ ที่เชื่อมต่อกับตัวที่เป็น Google Sheet ของเราค่ะ ก็จะมี Pop up ในส่วนของ Your App is ready นะคะ จะเห็นว่าทางด้านขวามือนะคะ จะมีในส่วนของตัวอย่างแอปที่เชื่อมต่อกับ Data เราก็เป็นแอปง่ายๆนะคะ ใช้เวลาเพียงไม่ถึง 5 นาทีได้ Application นะคะ ที่มีสามารถเก็บข้อมูลได้นะคะ ต่างๆ ตามข้อมูลที่เราใส่ไปในส่วนของ Google Sheet ค่ะ เห็นไหมคะว่าตัวที่เป็น AppSheet เนี่ยใช้ความสามารถของ AI นะคะ จากที่ดูหน้าตาตัวอย่าง Application จะเห็นว่าเน็ตเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรกับตัว AppSheet หรือว่าตัวที่เป็น Google Sheet เลยนะคะ ตัวที่เป็น AppSheet เนี่ยก็ generate ตัวที่เป็นแอปง่ายๆ จากข้อมูลที่มีอยู่ให้เราเนี่ยสามารถทำงานง่ายขึ้น แล้วก็สร้าง Application ได้ง่ายขึ้นค่ะ เป็นแอปง่ายๆนะคะ ที่เอาไว้กรอกข้อมูลได้เลยก็จะมี Product ID Product Name หรือ Product Detail ที่อยู่ใน Table นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเข้าสู่ตัวที่เป็นหน้า AppSheet ซึ่งตัวที่เป็น AppSheet อะค่ะ จะมีเมนู 3 ส่วนหลักๆ ก็คือในส่วนของทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นเมนูจะมี Home Info นะคะ Data UX หรือว่าการทำ Automation ต่างๆนะคะ ด้านหน้าส่วนกลางก็จะเป็นในเรื่องของการที่เป็นหน้าจอในเรื่องของ Config สมมุติเรากดที่เมนู Data นะคะ ก็จะเห็นว่าจะมีเมนูย่อยๆอยู่ เราสามารถเลือกได้นะคะ แล้วก็สามารถปรับแต่งข้อมูลได้จากตรงนี้ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะคะ คือส่วนของหน้าจอ Application ถ้าเกิดเรามีการเปลี่ยนแปลง เราก็สามารถดูได้นะคะว่าการเปลี่ยนแปลงของเราเนี่ยจะทำให้แอปเรามีหน้าตาแบบไหน หรือว่าโชว์ข้อมูลแบบไหนค่ะ ทางด้านเมนูขวามือนะคะ อย่างที่เนทบอกไปเป็นตัวอย่าง Application เนอะที่เวลาเรามีการปรับแต่งอะไรนะคะ มันก็จะเปลี่ยนแปลงตามที่เรา setting นะคะ มีในเรื่องของมุมมองด้วยนะคะ ปกติแล้วเนี่ย AppSheet นะคะ ก็ค่อนข้างจะ flexible ใช้ได้ทั้ง mobile phone หรือว่าตัวที่เป็น PC ตั้งโต๊ะนะคะโน้ตบุ๊กต่างๆ สามารถใช้ได้หมดเลย ซึ่งตรงเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดเราปรับมุมมองนะคะ อาจจะเป็นแท็บเล็ตนะคะ ตัวที่เป็นหน้าจอตัวอย่างอะค่ะ ก็จะปรับให้จะได้ดูรูปแบบตัวที่เป็น Application ที่พัฒนาโดย AppSheet ว่าถ้าเป็นรูปแบบแบบนี้ หรือว่ารูปแบบตัวที่เป็น PC ต่างๆ ตรงนี้ค่ะ จะมีรูปแบบไหน มีให้ดู 3 แบบนะคะ จะมีแบบเป็นแท็บเล็ตนะคะ มีแบบเป็นมุมมองของการใช้โน้ตบุ๊ก ซึ่งตรงนี้ค่ะก็จะทำให้ผู้พัฒนานะคะ พัฒนาได้ง่ายขึ้นนะคะ เราสามารถปรับมุมมองได้นะคะ แล้วก็ AppSheet เนี่ยเราจะปรับให้อัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวเน็ตนะคะ จะพาทุกคนไปลองกรอกข้อมูลนะคะ ง่ายๆสักหนึ่งข้อมูลนะคะว่าถ้าเกิดเรากรอกไปปุ๊บ ข้อมูลเนี่ยจะไหลไปที่ Google Sheet หรือเปล่า ซึ่งตรงนี้นะคะก็มี 1 เมนูเนาะก็คือเมนู Product ตรงนี้ก็จะเป็น no item อยู่เนาะเรายังไม่ได้มีการกรอกข้อมูลใดๆ เราก็สามารถกดปุ่ม add ตรงนี้นะคะแล้วก็กรอกข้อมูล ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่า ปกติแล้วตัวที่เป็น AppSheet เนี่ยจำเป็นจะต้องมีตัวที่เป็น ID เนอะหรือว่า primary key ซึ่งตรงนี้นะคะ เราจะมีการกรอกเองก็ได้นะคะ หรือว่าจะมีการให้ระบบ AppSheet generate ตัวที่เป็น key ตรงนี้ออกมาก็ได้ เดี๋ยวเน็ตลองกรอกดีกว่าค่ะ สมมุติ product name นะคะ เป็นกระเป๋านะคะ จากนั้นนะคะ product detail เป็นกระเป๋าสีดำค่ะ แล้วก็มีในเรื่องของ pricing เนอะเรายังไม่ได้ปรับในเรื่องของตัวที่เป็น pricing เนอะว่าจะเป็นสกุลอะไรนะคะ เราก็อาจจะใส่ไปก่อนนะคะว่าเป็นดอลลาร์นะคะ กระเป๋าใบละ 23 ดอลลาร์ หลังจากนั้นนะคะเราก็เซฟ จะเห็นว่าหลังจากที่เราเซฟแล้วอะค่ะ Application นะคะก็จะมีตัวอย่างของตัวที่เป็น product list เราสามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ ว่าสิ่งที่เรากรอกไปเนี่ยมีอะไรบ้าง หลังจากนั้นนะคะเราไปดูในส่วนของตัวที่เป็น Google Sheet จะเห็นว่าตัวที่เป็นข้อมูลต่างๆ ที่เรากรอกอะค่ะก็จะเข้ามาที่ Google Sheet ด้วยนะคะ เพราะว่า Google Sheet นะคะเป็นเสมือน Database ที่เก็บข้อมูลต่างๆ ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะเป็นการสร้าง Application โดย AppSheet แบบเบื้องต้นนะคะ และคลิปหน้านะคะเนจะพาทุกท่านนะคะ ไปทำการนะคะจัดการข้อมูลนะคะด้วย AppSheet โดยเมนู Data นะคะบน AppSheet จะน่าสนใจขนาดไหนติดตามชมกันด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะเนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เน็ตด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและเทรนด์ดีๆนะคะ สามารถติดตามเราได้ที่ช่อง Tangerine นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ